สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเทศบาลนครตรัง ชาวจังหวัดตรังและ ที่เป็นลูกค้าผู้ใช้บริการของ โรงรับจำนำของเทศบาลนครตรังนะครับ จากที่ มีเหตุร้ายที่เกิดขึ้นที่เราทราบเมื่อวันที่ ห้า มกราคมที่โรงรับจำนำนะครับ หลังจากนั้นทีมงานของทางเทศบาลนครตรังทางโรงรับจำนำและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับได้ดำเนินการ อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็รอบคอบนะครับจนถึงวันนี้ ก็ พอจะเรียนให้พี่น้องทราบได้ว่า มีความเสียหายเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับแล้วก็ เป็นส่วนที่ เทศบาลดูแลได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเรียนพี่น้องที่ ใช้บริการว่า ขอยืนยันว่าทาง โรงรับจำนำสามารถจะดูแลทรัพย์สินของพี่น้องได้ทุกบาททุกสตางค์ครับท่านที่มีทรัพย์สินอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผู้ที่ ได้รับความเสียหาย ทางโรงรับจำนำจะประสานงานภายใน วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเพราะว่า วันจันทร์นะครับโรงรับจำนำจะเปิดให้บริการเป็นปกตินะครับก็จะเรียนให้ทาง ผู้ใช้บริการทราบว่าท่านที่มีทรัพย์สินอยู่ นะครับที่มาจำนำอยู่กับทางโรงรับจำนำไม่ต้องเป็นห่วงและก็จริงๆก็ไม่ได้ไม่อยากจะให้ต้องมาตรวจสอบทรัพย์สินเพราะว่าทางโรงรับจำนำยืนยันว่าทรัพย์สินทุกชิ้นเราดูแลทั้งหมดนะครับแล้วก็กลัวว่าจะกระทบกับผู้ที่จะมาใช้บริการนะครับซึ่งทางโรงรับจำนำและเทศบาลนครตรังก็ต้องขออภัยที่ ผ่านมาสี่วันจำเป็นจะต้องปิดให้บริการนะครับก็เห็นใจท่าน ที่จำเป็นจะต้องใช้ เงินสดเพื่อการประกอบอาชีพหรือการดำรงชีวิตนะครับแต่วันจันทร์ที่จะถึงนะครับ เราจะเปิดบริการตามปกติเพราะงั้น ทางโรงรับจำนำก็อยากจะให้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการมาใช้บริการก่อนนะครับแต่ท่านที่อยากจะทราบเรื่องทรัพย์สินของตัวเองที่จำนำไว้ก็ สามารถจะมาได้นะครับแต่เรียนว่า จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมาเพราะว่าทางเราดูแลให้ครบถ้วนหมดแล้วครับ
ที่คุณหมอบอกว่าเล็กน้อยนั่นประมาณเท่าไหร่นะคะ
ขอเป็น
ประมาณเท่าไหร่แล้วตอนนี้การตรวจสอบเสร็จสิ้นหรือยังคะของเจ้าหน้าที่ทส
ยังครับยังครับก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ กระบวนการตามระเบียบของกฎหมายครับ
ที่คุณหมอบอกว่าเล็กน้อยนั่นคือเอาตัวเลขตรงไหนมาคะหรือว่าตรวจสอบเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จครับ
ประมาณเท่าไหร่ได้
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องของทางคดีครับขอขอไม่ไม่แจ้งรายละเอียดครับแต่
แล้วทีนี้
ทรัพย์สินที่สูญหายนี้พอจะเปิดเผยได้ไหมครับว่าเป็นในทรัพย์สินประเภทไหนทองคำหรือว่าอย่างไร
ก็มีหลายอย่างครับมีหลายอย่างแต่ว่าไม่
ไม่ใช่เฉพาะทองคำ
ครับ
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยคิดว่ามีกี่คน
เอ่อเดี๋ยวจะอยู่ในเรื่องของคดีครับเดี๋ยวรอทางสรุปสำนวนแล้วก็ทางให้ทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องให้ให้รายละเอียดดีกว่าครับ
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นนี้คิดว่ามันมีข้อบกพร่องตรงไหนแล้วมีใครรับผิดชอบบ้างคะคุณหมอคะ
ขอบคุณครับ
แล้วมีใครต้องรับผิดชอบบ้างนะคะคุณหมอคะเรื่องนี้ คะ คุณหมอคะแล้วมีใครต้องรับผิดชอบบ้างนะคะในเรื่องนี้ ต้องตั้งกรรมการสอบหรือว่าเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะมีผู้ตรวจการด้วยแล้วคุณหมอจริงๆแล้วเทศสถานธนานุบาลนี่สังกัดสังกัดของเทศบาลเลยไหมคะหรือว่าขึ้นตรงกับหน่วยไหนนะคะคุณหมอ คะ
นี่ของไงเนี่ย
ขึ้นตรงกับหน่วยไหนอะคะคุณหมอคะ
อืมดูแล้ว
แล้วคุณหมอต้องรับผิดชอบอะไรบ้างไหมคะคุณหมอ ผู้ตรวจการล่ะคะเหมือนปลัดล่ะคะคุณหมอต้องรับผิดชอบไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปครับผมเลยครับ
อนุบาลเนี่ยฝ่ายไหนเป็นคนกำกับที่ชัดเจนนะคะ คะคุณหมอ
ความปลอดภัยของโรงจำนำมันมีและในเบื้องในเบื้องต้นนี้มันสูญหายไปได้ยังไง
แล้วแล้วทราบพฤติกรรมของคนก่อเหตุมาบ้างไหมคุณหมอการตรวจสอบภายในเป็นยังไงบ้างอะคะ